บ่ได้ยากท่านเข้าใจมันเนาะ
อืม
พอใหญ่มันเปลืองแน่เพราะว่ามันหลายเนาะ
อ๋อ
อยู่นี่ก็สิบแปด
อืม
ผมไปเทิงอีก
น้องนาวนี่เป็นอย่างก่อนสระธรรมดาบ่หรือยังไงเพิ่นขุดเอาบ่
เออ ลุงลงแล้วก็พูดเอาจังหวะบอกเล่าว่าเออลุงเอาน้องนี่เลยเนาะเออเอาน้องนี่เลยแล้วว่าเดี๋ยวน้ำเบิดจังหลอกใหม่ให้มันลง
<laughs> น้ำบ่จังหลอกไหม
อืม นี่ก็มันบ่แม่นถ่วมหัวอยู่บน
อืม รู้ว่าสิบ่ลึกเติบบ่
พี่กายบ่เบิดเพราะว่าบ่ได้ใส่น้องนี่
อืม
ใส่น้องคุณ
อืม โอ้เฮ็ดจังซี่เนาะสองนิ้วเนาะทอ
สองนิ้วทรงกันมาก่อนหัน
เออ มาดูการต่อท่อนะครับปลูกผัก ทั้งเนินเขาเลยนะครับปลูกทั้งหมดเลย ผักสลัดผักสลัด
อืม
ผักสลัดครับ ทั้งเนินเขาเลย มาดูแปลงปลูกผักของพ่อตาครับ ที่บ้านของยะโม นะครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ที่ตรงปลูกผักตรงนี้สวยมากครับ เป็นเนินเขาโอ้โหสวยจริง
ได้ ได้ห้า
อ่า ครับ ตรงกันข้ามเป็นสถานีเรดาร์นะครับเขาสลัดใดด้วยนะ เนี่ยมองไปตรงกันข้ามกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินเขาสวยมากครับสวยมาก ผมว่าเหมาะกับการปลูก เป็นบ้านได้เลยนะ เกือบพื้นที่เกือบสามไร่นะครับเกือบสามไร่เนาะ
อืมสามไร่แล้ว
โอ้โหเกือบสามไร่นะครับตรงเนิน
แต่ว่ามันมันอยู่เนื้อแน่เขาแน่ไม่เห็นจุดเนาะ
เออตรงเนินตรงนี้นะครับประเมินเกือบสามไร่เนาะ เกือบสามไร่ได้เลย เดี๋ยวตอนที่ลงผักลงผักนะครับ จะมาถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อท่อนะ อันนี้ผมก็จะมาศึกษาการต่อท่อด้วยนะผมก็ไม่เคย ทำไม่ ก็อยากต่อท่อน้ำมาเหมือนกันครับไว้ปลูกผักที่สวนนะครับ นี่แกก็จะต่อท่อสองนิ้วนะครับสองนิ้ว สูบจาก หนองน้ำนะครับเป็นสระขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อเมนนะท่อเมน ท่อเมนหลักก็จะเป็นสองนิ้วนะครับ สองนิ้วก็คือจะดีนะแต่ตรงนี้ไม่ใช่นะ จะเป็น แต่ แต่แนะนำว่าสองนิ้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ต่อท่อนะครับต่อท่อลงไปตามร่องร่องผักนะครับ เพื่อที่จะ เวลารดผักนะครับ ก็มาดูการทำงานและการต่อท่อนะครับ ของพ่อตานะครับ แรกผมว่าจะมาปลูกกับแกเหมือนกันแต่ว่าอยู่ไกลกันเกินไปนะครับ เลยนำมาถ่ายวิวแล้วก็ถ่ายสถานที่ปลูกผักให้รับชมนะครับ ซึ่งก็ โอ้สวยมากครับบรรยากาศดีลมพัด เย็นสบายเลย <laughs> มีต้นไม้อยู่ มีต้นไม้อยู่กลางกลางแปลงด้วยเนาะมีต้นหนึ่งแค่นั้นเองนอกนั้น ไม่มีเลยแล้วก็โล่งเลย รอบๆก็เป็น ป่ากล้วยนะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับ ตรงข้ามก็เป็นภูเขานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ชมนะครับบรรยากาศที่สวยธรรมชาติ ว่าตรงนี้เป็นเนินจริงๆนะ แล้วก็มีต้นไม้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่นะครับตอนที่ผมเดินลงมานี่ก็จะเป็นทางเดินลงมาเป็นเนินลงมา เรื่อยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นป่ากล้วยเนาะ มีทุ่งนาด้วยครับประมาณสองไร่ เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ ที่ตรงนี้สวยมากนะ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับผมเดินลงมาแล้ว ก็จะเป็นเนินเขา พื้นที่ประมาณอย่างที่บอกไปสามไร่แล้วก็มีต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็เหมาะที่จะทำ เพิงที่พักนะครับเวลานั่งพัก แปลงผักตรงนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ขอถ่ายบรรยากาศแปลงผัก ตรงเนินเขาสวยๆให้รับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ